สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องได้เวลาแล้วเข้าเที่ยงจ้ะพี่น้อง บ่าย 2:42 นาที เวลาเข้าเที่ยงจ้ะ มื้อนี้ส้มตำจ้ะพี่น้อง หรือว่าตำบักหุ่งเนาะจ้ะ น้ำลายไหล ใส่บักเขือเหลืองพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ได้บักเขือเหลืองมาจากร้านไทยเนาะจ้ะ พริกแห้งเผ็ดแบบแสบท้องเลยพี่น้อง เอา ถั่วลิสงหรือว่าถั่วขั่วใส่ลงไปนำเนาะจ้ะ กันแสบท้อง <laughs> ใส่เขือเหลืองนำเลยพี่น้อง เขือเหลือง ว่าบักเขือคืนเนาะจ้ะ ครับ บักเขือ หยังก็ เพิ่มอะ บักเขือตอแหลไปซั่นบอกเพิ่นว่า กรอบดี ผักนอก สลัดแก้วจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บแฮง ตำปลาร้าแต่ใส่ถั่วลิสงเด้อจ้ะ <laughs> ทำยังไงตาเหลือกพี่น้อง แซ่บมาก ควนทวนทวน ฮ้อน ผึ่งซ้ายแล้ว มื้อนี้กินส้มตำล้วนๆเด้อจ้ะ ส้มตำเพียวๆเด้อมื้อนี้บ่มีไก่ย่างลืม ผ่านร้านนั่น ผ่านร้านค้ามาว่าสิแวะซื้อไก่ย่างลืม มาฮอดบ้านนึงคิดพ้อโอ้ยว่า บ่กลับไปอีกแล้วไก่ ฝนก็ตกลมก็ลม หนาวก็หนาว เผ็ดเปรี้ยว แซ่บ ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้องข้างนอก ลมบือๆลมแห้งแห้ง เลิกงานเทื่อสิย่างฮอดบ้าน ปกติก็ย่าง15นาทีถึง20นาทีแล้วจ้ะ แต่ถ้าเทิงฝนเทิงลมจั่งซี้ ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงพี่น้องคอยย่างมาเรื่อยๆเพราะว่าลมพัด แล้วลมแรงมันสิไปยากมายากเนาะจ้ะ ลมมันตีเรากลับคืนไปแบบเนี้ย ดีงาม บ่ได้กินอัน บ่ได้กินส้มตำมาพักหนึ่งละ ร้านตำถั่ว ไข่ต้ม จ้ะ สลัดแจ่วบ่มีรสชาติแล้วจ้ะจืดๆแต่มันกรอบดี ก็เลยมักกิน กรอบพลอยดี รู้สึกว่าสิออก หวานๆนิดนึงเนาะ เขือ ปกติของก็แพงอยู่แล้ว มาแท้งมาเกิดสงครามแบบนี้แฮง แพงขึ้นแฮง ทนายเนาะพี่น้อง ถึงสิบ่มาอยู่ใกล้เฮาเฮาก็ บ่อยากให้เห็นบ่อยากให้มี จนเขาเจ้า ไปทำมาหากิน เอาชีวิตไปเสี่ยง เมื่อกี้เบิ่งข่าว คันหัวงอกเนาะ เมียเพิ่งคลอดลูก ผัวก็นำหาบ่เห็น เราเสียชีวิต ถูกยิง ตนสัตว์เนาะ ลูก3คน ลูกผู้น้อยเพิ่งคลอด ภายในพอเดือน บ่เห็นหน้าพ่อซ้ำ พ่อก็บ่เห็นหน้าลูก นี่เพิ่นว่า คนเฮาฮู้แต่มื้อเกิดเนาะจ้ะ ไปไม่ไผฮู้ เผ็ด อุ้ยพริกแห้งนี่สุดยอดเลยพี่น้องเผ็ดแห้ง อร่อยพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่ติดตามกันมา ยืมกันไปตลอดเด้อจ้ะพี่น้องซอยพักซอยดันกันข่อยเจ้าดันข่อยข่อยดันเจ้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้ง จ้าเอาไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ่ไหวพี่น้องออกฮ้อนปาก